ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทาย ไม่มีทองคำหรือความฝันที่เคยขาดหายเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจ ไม่มีใครเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไป แค่เพียงการเดินทางที่ยังไม่รู้จบ ทุกอย่างก้าวคือการค้นหาตัวเอง คุณอาจจะมีเงินทองแต่ก็ไม่เคยเข้าใจว่าผมทำไมถึงรู้สึกว่าอิสระคือชีวิต คุณรวยไม่เท่าผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บ ไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัดแค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ท้องฟ้าไม่มีวันขีดเส้นให้หยุดพักถนนที่เดินไปไม่มีวันเรียบง่ายแต่ผมไม่กลัวฝนหรือแดดร้อนแรงเพราะทุกก้าวที่ไปคือเสรีภาพของใจเสียงของโลกมันร้องเรียกให้ผมไป ทิ้งทุกสิ่งที่มีเพื่อความเป็นอิสระคุณอาจจะมีทุกอย่างที่คนอื่นต้องการแต่คุณไม่รู้ว่าอิสระนั้นมันคือ
แม้เกินจะทน เล่าให้ฟังว่าฟังเพลงนี้แล้วเขาคิดถึงลูกนะครับคิดถึงลูกน้อยๆของเขา มีความสุขที่ได้เลี้ยงดูลูกได้เฝ้าดูทุกๆการเติบโต
แค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด
ตลอดทางไม่ได้เลยฝ่าลงด้วย ใจแล้วใจเธอ ลงสู่ป่า พี่ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าและระวังแม้เงินก็ตกไม่ก็ตามต่อลงไว้ทุกอย่างแม้นางก็ทิ้งลงป่า
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆ แค่ลืมใจ ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักน้องเธอ บนทุ่งเทียนที่ร่วมตา เอาผู้พันจะลังมาและพี่โย ที่มีละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผู้คม ที่พวงโบให้น้อง หน้ามองว่าสวยคำชม น้องอายและหน้าแดงนั่งงงหลบสายตาคมที่พี่จ้องมอง ผ่านการวันออกพรรษา ผ่านมาแล้วสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พวกน้องก็เลยบอก ทองไม่หายแค่เดือนเดียวพอผู้เขาน้องเป็นบัวรักสีดำ มาละสัญญาว่าภาษามาแล้วเพื่อออกแต่งงานผู้สุขภาพบอกแรงเพื่อกันที่น้องก็ส่งที่น้องที่จะมาติดหูน้องอยู่ที่จะมาติดหูน้องอยู่ฉันบอกให้หูแก่น้องชื่นใจผู้ก็ว่าอย่าบัวรักสีดำตรงจักประจำอะไรไม่ใช่นะถึงวันนั้นไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝันจะมองตรงไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ละสายตาว่าน้องหญิงที่จริงก็บ่ยิงต้อง
ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายไม่มีทองหรือความฝันที่เคยขาดหาย เรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจไม่มีใครเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไป แค่เพียงอยากเดินทางไม่รู้จบ จะยังต้องค้นหาตัวเอง ไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัดแค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ ท้องฟ้าไม่
สวัสดีครับ ก็ทริปนี้นะครับ ไปรับตัวน้องจิงโจ้มาจากเชียงใหม่นะครับ ก็ มาจบทริปกันที่อยุธยานะครับ นี่ก็มาอยู่ที่คาเฟ่นะครับ ชื่ออาทิตย์คาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยวผมลงรีวิวแนะนำไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะมานะครับ มาเที่ยวอยุธยาแล้วก็เย็นๆมานั่งชิลๆครับ ที่อาทิตย์คาเฟ่ครับ ก็ วันนี้สั่ง โซดาน้ำแดงครับ มาแล้วก็สั่งขนมปังอันนี้ขนมปังคาราเมลนะครับ หอมคาราเมลมากเลยครับ อันนี้เป็นโอวัลตินนะครับ ก็ทริปนี้เราจบกันที่อยุธยานะครับไปเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพแล้วพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เตรียมงานต่อแล้วก็ติดตามต่อไปครับทริปหน้าเราจะไปไหนไปกันยาวครับตอนนี้น้องจิงโจ้มาแล้วพบกันครับ
เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติด